เหมียวเหมียว cat food pouch เนี่ย ให้ชอบให้แม่บีบไม่ใช่เหรออ่ะบีบแม่บีบให้ไหมอ่ะถุง รบกวนเหรอแม่รบกวนอ่ะนี่ไงเมื่อกี้เห็นชอบแบบอย่างนี้ เอางั้นเหรอตกลงไง มา กินไหมตกลงมาให้แม่ป้อนไหมลูก กินอย่างนี้ง่ายกว่าไหมอ่ะ โอเลี้ยงโอเลี้ยงครับ อันเนี้ยเขาบอกว่านะแซลมอนไก่ ตับไก่แครอทแล้วก็ มีเหมือนแบบผสม flavor เหมือนเป็นแบบถั่วแล้วก็มีอะไรนะ fish oil ด้วยเออ แล้วนี่คือตัวนี้เขาป่วยไม่ค่อยสบายเนาะ มานี่มา มารับประทานไหม มาแบ่งกันได้นะเพราะมันต้อง85กรัมเนี่ยมา มาไหมลูกมา <laughs> งั้นเดี๋ยวรอพี่ถุงกินรอลุงถุงกินเสร็จก่อนนะหรือยังไง จะมาหรือเปล่าล่ะมาได้นะมาไม่ไม่ชาโคมาหาแม่มา ไม่กล้าเพราะว่าเขา เวลาถ้า TungThong กินน่ะ ชาโคจะไม่มาจะไม่ค่อยมีใครมาด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอาหารเปียกเนี่ยเราอ่ะตั้งใจว่า คือ จะให้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เขาไม่สบายเนอะเขาจะกินอาหารเม็ดไม่ได้ที่ปากเขาอักเสบอะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็เลย จริงๆหลักๆเนี่ยซื้ออาหารเปียกมีอาหารเปียกเนี่ยหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะให้ตัวนี้ก่อน ให้ความสำคัญกับ TungThong ก่อนส่วนเด็กๆเนี่ยเขากินอาหารเม็ดได้ไงไม่เป็นไร เนาะ อร่อยไหมคะอร่อยไหมลูก โอ้โห กินใหญ่เลย ไหน เน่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  ฮะ ชอบเหรอชอบไหมแล้วเมื่อกี้บอกเห็นชอบให้แม่ป้อนไงอันนี้ไม่ต้องป้อนก็ได้ เห็นไหมชอบอย่างนี้ง่ายกว่ากินง่ายกว่าเนาะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยกินอย่างอื่น อ๋อ เฮ้ยชอบอันนี้เหรอลูกพอไหมพอไหมคะ หนูพอยัง วันนี้กินเช้าเย็นเอ้ยเช้ากลางวันเนาะ อ่ะ โอ้ยกินใหญ่เลย มันกินง่ายด้วยแหละ เพราะว่ามันเหมือนเป็นบดละเอียดเลยนะ พอยังครับ กินเยอะแล้วนะเราเนี่ย พอไหม ยังอีก ยังไม่พอ หนึ่งซองกินคนเดียวเลยเหรอลูก พอไหมครับ หอมมากเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย ถ้ากินได้นะ เราก็ให้กินไปนั่นแหละ เพราะว่า แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือเราก็ให้เขากินยาแล้วนะ แก้อักเสบ แต่เหมือนแบบเหงือกเขาก็จะเจ็บๆเนาะ